สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คืออีกบรรยากาศหนึ่งนะครับที่ผมมานั่งสนทนากับท่านผู้ชมแบบสบายๆนะครับนอกบ้านก็ได้เห็นชมนกชมไม้อาจจะมีเสียงรบกวนจุกจุกจิกจิกเสียง น้ำพุอะไรดังเข้ามาบ้างนะครับเพราะว่าอยู่ใน สวนในหมู่บ้านนะครับก็อยากให้ท่านได้เปลี่ยนบรรยากาศมาบ้างเพื่อให้ได้ฟังเรื่องราวที่ผมจะพูดคุยต่อไปนี้ซึ่งก็คงเป็นเรื่องเครื่องเสียงเหมือนเดิมแต่ว่า อาจจะ พูดถึงเรื่องของการเล่นเครื่องเสียงแล้วก็ความเปลี่ยนแปลงไปในยุคนี้ความคิดความอ่านของพวกเราซึ่ง เป็น audiophile เนี่ยบางทีก็ยังไปไม่ถึงจุดบ้างถึงจุดบ้างหรือบางคนก็เข้าใจกันต่างๆนานาไปนะครับวันนี้บรรยากาศเช้าๆผมก็เลยมานั่งบันทึกเทปไว้เพื่อให้ท่านได้ ได้ฟังได้ชมกันนะครับ การเล่นเครื่องเสียงเนี่ยผมว่าปัจจัยของแต่ละคนเนี่ยไม่เท่ากันผมเอาเรื่องนี้ก่อนแล้วกันเพราะว่าเอ่อเรื่องเงินทองเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่หายากแล้วก็แต่ละคนก็คงจะไปมองว่า เราจะเล่นเครื่องเสียงไปให้สุดทางของเราเพราะเราชอบหรือเรารักเนี่ยนะครับบางทีก็เอ่อผมก็มักจะออกมาเตือนสติหรือให้ยั้งใจไว้บ้างในการเล่นเครื่องเสียงนะครับเพราะว่าแนวทางของแต่ละคนหรือวิถีทางเนี่ยมันมันไม่จำเป็นต้องเหมือนกันคำว่าเป็น audiophile นี่ก็คือคนที่ นิยม เล่นเครื่องเสียงนะครับแต่เล่นยังไงอะ เล่นไปเล่นมาเนี่ยไม่รู้ว่าใครเล่นใครนะฮะก็คือบางทีก็โดนเครื่องเสียงมาเล่นเอาบ้างเป็นบางครั้งบางคราวก็เป็นเรื่องธรรมดาเพราะว่าการเล่นเครื่องเสียงนั้นท่านผู้ชมครับมันมันจะประกอบด้วยสิ่งที่ผมเคยพูดไว้ก็คือเรื่องของดนตรีก็เป็นเรื่องที่สำคัญ เราซื้อเครื่องเสียงมาเพื่อฟังดนตรีเมื่อเมื่อต้องการฟังดนตรีเนี่ยดนตรีที่เราได้ก็ต้องเป็นดนตรีนี้สไตล์ที่เราชอบ นักร้องหรือศิลปินคนโปรดของเราที่เราฟังเพราะฉะนั้นมัน มันไม่มีทางจะเหมือนกันไปได้แม้กระทั่งคนชอบแจ๊สเหมือนกันเนี่ยนะฮะ คนชอบแจ๊สก็อาจจะ มีศิลปินโปรดต่างกันไปบางคนอาจจะชอบแบบแนวลารีคาร์ตันบางคนอาจจะชอบ เดฟบรูซินนะครับบางคนอาจจะชอบแบบแจ๊สสมัยใหม่หรือแจ๊สแบบญี่ปุ่นอย่างวงฮิโรชิมาอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นพื้นฐานในเรื่องของดนตรีที่เราชอบเนี่ยสำคัญมากแล้วก็งบประมาณที่เราจะมีอยู่ผสมผสานกันเข้าไป เอ่อคือเล่นให้ให้ให้พองามพอตัวนะครับเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะไป จนสุดทางของมันได้ ในแง่ของมีเท่าไหร่ก็ทุ่มลงไปเนี่ยมันก็หมดนะครับคือ คือเครื่องเสียงเนี่ย ผู้ผลิตเองเนี่ย เขาก็มีจุดมุ่งหมายของเขานะฮะว่าเขาจะทำเพื่อ ระดับเริ่มต้น บางคนอาจจะไปเรียกเขา low end เลยก็ได้ผมไม่อยากเรียกคำว่า low end นะครับเพราะมันไม่ได้ต่ำ เตี้ยอะไรขนาดนั้นนะครับไปจนถึง mid end พอ mid end แล้วก็เป็น high end super high end ก็ว่ากันไปนะครับแต่ว่าทุกคนต้องการมุ่งหมายเข้าสู่ดนตรีทั้งสิ้นนะครับการที่จะบอกว่าเราเป็นแค่ music lover ก็พอฟังวิทยุกระเป๋าวิวก็พอมันก็พอถ้าเราจะพอแค่นั้นแต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการ ให้ได้อรรถรสมากขึ้นเนี่ยรายละเอียดหรือว่า detail ต่างๆมันจึงสำคัญคนที่เล่นเครื่องเสียงก็เลย ใช้งบประมาณที่แตกต่างกันไปนะครับท่านใดที่โชคดีหน่อยที่มีปัจจัยพอที่จะเล่นเครื่องเสียงราคาเป็นแสนเป็นล้านหรือหลายๆล้านขึ้นไปก็ถือว่าโชคดีตรงที่ว่าเราจะสามารถเข้าไปใกล้ชิดระบบเครื่องเสียงของเราที่ มุ่งสู่ดนตรีเนี่ยได้มากขึ้นนะครับแต่บางคนเนี่ยเมื่องบไม่พอเราก็เล่นในระดับกลางๆที่เราคิดว่าดีที่สุดคือคือไม่ว่าจะเป็นระดับต้นระดับกลางหรือระดับปลายระดับสูงแค่ไหนก็ตามผู้ชมต้องพยายามนึกเสียว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราซื้อมาเราใช้เงินใช้จ่ายไปเนี่ยมันต้องคุ้มค่าที่สุดเพราะนั้นเนี่ยเวลาที่ท่านถามผมมาแล้วให้ผมประเมินว่าควรจะเล่นตัวไหนตัวไหนดีเนี่ยท่านจะต้องบอก เรื่องนี้ที่ผมมักจะถามเสมอคือเรื่องสไตล์ของท่านเพราะว่าบุคลิกแต่ละคนไม่เหมือนกันผมจะไม่เอาตัวเองเป็นที่ตั้งไง เวลาที่ตอบปัญหาของท่านเนี่ย หลายท่านที่ส่งมาทาง inbox ทาง Messenger เนี่ยก็เห็นว่าเยอะแยะอยู่นะผมก็ไม่พยายามที่จะเอาตัวเองเป็นเกณฑ์นะแต่ว่าประสบการณ์ของผมที่ที่ได้มาเนี่ยผมเชื่อเหลือเกินว่าอย่างส่วนหนึ่งเนี่ยก็เป็นทางลัดให้ท่านได้แม้ว่าทางลัดในด้านของ ไฮไฟความเป็น audiophile เนี่ยมันไม่มีหรอกเพราะว่ามันจุดสิ้นสุดมันไม่มีไง ประเดี๋ยวประเดี๋ยวก็มีคิดค้นอะไรมาใหม่ๆประเดี๋ยวประเดี๋ยวก็คิดค้นอะไรมาใหม่มันจะก้าวหน้าไปเรื่อยๆนะครับไปพร้อมกับดนตรีซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยด้วยนะครับไม่มีหยุดนิ่ง ไม่งั้นเดี๋ยวนี้เรามี อี ดี เอ็ม ซึ่งบางคนยังไม่รู้จักเลยนะ อี ดี เอ็ม คืออะไรดนตรีมันจังหวะเป็นยังไงหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือมันจะมีทุกสิ่งทุกอย่างที่ที่เข้ามาเป็นดนตรีเนี่ยมันไม่ได้จำกัดว่ามันจะต้องเป็นอะคูสติกเป็นแบบ คลาสสิกเป็นแบบไหนนะฮะหรือว่ามาเป็นแบบอิเล็กทรอนิกส์ทุกอย่างเนี่ยถ้าทำให้เกิดเสียงดนตรีได้นะฮะเครื่องมือเครื่องไม้เหล่านั้นก็สามารถตอบสนองอารมณ์มนุษย์ได้นะครับไม่เช่นนั้นแล้วท่านลองไปดูนะครับอย่างเช่น ศิลปินท่านหนึ่งที่ผมชอบมากนะสองท่านแล้วกันสองท่านก็คือทางด้าน New Age นะครับนั่นก็คือคิตาโร่คิตาโร่นี่ใช้เครื่องดนตรีที่ที่เป็นลักษณะของอิเล็กทรอนิกส์หมดเลยนะครับมีส่วนที่มาเป็นองค์ประกอบบ้างก็คือพวกอะคูสติกอย่างพวกไวโอลินพวกอะไรเนี่ยเขาก็พยายามจะดัดแปลงให้ความถี่มันไปได้ไกลแล้วก็พยายามที่จะเปลี่ยนแปลงรูปแบบกระบวนการของการฟังเพลงสมัยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ก็ก็จะเห็นว่ามันเป็นแนวทางอีกทางหนึ่งหรืออย่างทาง ยานี่เนี่ยนะครับเขาก็จะไปอีกทางหนึ่งก็คือจะครึ่งครึ่งกัน คือพยายามที่จะหานักดนตรีหลายๆชาติมาเล่นแสดงถึงบุคลิกลักษณะของดนตรีแล้วก็ความเป็น character หรือเนื้อแท้ของดนตรีชนิดนั้นๆของบรรดาผู้ที่จะมาโซโล่หรือมาเล่นร่วมกับทางยานี่ซึ่งเขาจะใช้เครื่องดนตรีอิเล็กทรอนิกส์นี่เป็นหลักนะครับนี่นี่คือความเปลี่ยนแปลงในกระบวนการสมัยใหม่เพราะฉะนั้นเนี่ยเครื่องเสียงเองก็เช่นเดียวกันนะครับมันก็มีการปรับการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆสิ่งที่ผมจะเรียนท่านผู้ชมก็คือว่ามันไม่มีใครถูกที่สุดและผิดที่สุดหรอกนะครับนะ ผมเห็นมีการถกเถียงกันอยู่เรื่อยว่าบางคนเล่นของแพงมากเลยแล้วก็ไปแบบ ไกลมากบางคนก็เล่นของปานกลางบางคนก็ ดี ไอ วาย นะครับบางคนชอบหลอดบางคนชอบทรานซิสเตอร์เนี่ยผมว่าเรื่องเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องที่แปลกเพราะตราบใดเครื่องเสียงมันมันเป็นตัวแทน บุคลิกหรือ character ของเรา โอเค ที่ผมบอกว่าความคุ้มค่าต่างๆเนี่ยมันมักจะต้องเกิดขึ้นจาก งบประมาณที่เรามีอยู่และเราคิดว่าเราจะเล่นแล้วก็เสียงเหล่านั้นเป็นสิ่งที่ถูกใจเรา เวลาที่ตั้งงบประมาณต่างๆเนี่ยผมอยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยคิดเสมอนะครับว่าความคุ้มค่าผมย้ำนะครับความคุ้มค่าเป็นสิ่งที่สำคัญถ้าเราเปรียบเทียบเครื่องเสียงด้วยกันในแต่ละแบรนด์แต่ละรุ่นเนี่ย จงเปรียบเทียบที่คุณภาพเสียงแล้วเอาเงินมาเป็นตัวหลักว่าถ้าเราใช้เงินขนาดนี้ เราได้แค่ไหน นะฮะ อย่าเล่นตามๆเขาว่าตอนนี้เขานิยมแบรนด์นี้นะแบรนด์นี้ทางโซไฟเขาบอกว่าได้คลาส A คลาส B มานู่นนี่นั่นอันนั้นเป็นองค์ประกอบเท่านั้นเองทำให้เรามั่นใจได้มากว่าคนเขานิยมเล่นเล่นเนี่ยมันต้องเสียงดีอยู่แล้ว เพียงแต่ว่ามันจะถูก taste ของเราหรือไม่เนี่ยมันบอกไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าสไตล์อย่างที่ผมบอกว่าแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันโดยเหตุนี้การเล่นเครื่องเสียงจึงต้องมองตัวเราเป็นสำคัญแล้วก็ดูงบประมาณของเราว่าแค่ไหนถึงคุ้มค่าที่สุด นะฮะสองสามสิ่งเหล่านี้ ถือว่า เป็นปัจจัยที่ รากฐานเลยสำหรับคนเล่นเครื่องเสียง เอ่อ ผมลองเปรียบให้ดูนะ Amplify สองเครื่อง Amplify สองเครื่องซึ่งเอ่อเครื่องหนึ่งมีกำลังขับหนึ่งร้อยวัตต์ต่อ Channel อีกเครื่องหนึ่งมีกำลังขับห้าสิบวัตต์ต่อ Channel จำนวนเงิน สามหมื่น เท่ากัน แต่ว่าตัวห้าสิบวัตต์เนี่ยเป็นแอมป์คลาส A ตัวร้อยวัตต์เนี่ยเป็นแอมป์คลาส เอ บี ทีนี้บางคนก็จะจะตั้งไปเลยว่าถ้าถ้ามันเป็นคลาส A เสียงมันต้องดีกว่าคลาส เอ บี แน่นอนอันนี้คือทางทางทฤษฎีนั่นใช่แต่ในทางปฏิบัติก็อาจจะไม่แน่เพราะว่าถ้าเกิดว่าท่านต้องเอาแอมป์ทั้งสองตัวเนี่ยไปใช้งานให้ได้คุ้มค่าที่สุดเนี่ยท่านจะเลือกตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยบังเอิญลำโพงที่ท่านมีอยู่เนี่ยเป็นลำโพงตู้ปิดเนี่ยอ่ะ มันก็จะต้องใช้กำลังขับจากแอมป์ให้มากที่สุดในการที่จะไร้มันออกมาเพราะฉะนั้นบางทีการตัดสินใจเลือกระหว่างสองตัวเนี่ยมันต้องชั่งถึงองค์ประกอบอื่นๆด้วย ว่ารวมกันแล้วมันตรงกับใจและมีความคุ้มค่าตรงนี้สำคัญนะท่านผู้ชม แล้วเวลาฟังเสียงเนี่ยถ้าสมมุตินะครับไม่ชอบคลาส เอ บี ตัวนั้นจริงๆชอบคลาส A เราก็ต้องพิเคราะห์ว่าอ่ะทีนี้มันจะไปเกี่ยวกับเรื่องไซส์ห้องกับ ลำโพงของเราแล้วว่าถ้าเรา drive เข้ามาในห้องเนี่ยใช้ amp drive ออกมาแล้วเนี่ยมันให้คุณภาพเสียงความเต็มอิ่มของเสียงพลังของเสียงเนี่ยพอเพียงกับในห้องเราหรือเปล่านะฮะเพราะถ้ามันถ้ามันพอเพียงแล้วเนี่ย สามสิบวัตต์มันก็พอ นะฮะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องจำนวนวัตต์มากๆคือเนี่ยผมอยากให้ท่านช่างแบบคิดแบบย้อนกลับไปทวนกลับมาย้อนกลับไปทวนกลับมาดูว่าตรงไหนที่เหมาะกับเราแล้วค่อยตัดสินใจเพราะเวลาตัดสินใจไปแล้วเนี่ยฮะจ่ายเงินไปแล้วเนี่ยโอกาสที่เงินมันจะกลับคืนมามันก็ยากใช่ไหมฮะเราไม่สามารถที่จะเอ่อเอ่อซื้อมาวันนี้แล้วพรุ่งนี้ไปขายแล้วได้ราคาเดิมมันไม่ใช่เพราะว่าเครื่องเสียงเนี่ยพอออกจากร้านเนี่ยมันก็จะหายไปอย่างน้อย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ละถ้าคุณจะไปเทรดไปอะไรเนี่ยมันจะหายไปละโอกาสที่จะขายได้เท่าเดิม <laughs> ไม่มีอยู่แล้วนะฮะยกเว้นเครื่องเสียงรุ่นคลาสสิกบางรุ่นซึ่งยิ่งนานวันยิ่งแพงนะครับซึ่งจะไม่ค่อยมีนะครับเหมือนเวลาเล่นกล้องเนี่ยอย่างบางแบรนด์เนี่ยยี่ห้อไลกาเนี่ยนะฮะ มันเป็นกล้องที่ถือว่าคลาสสิกมากเพราะว่าคนเล่นเนี่ยก็จะรู้ว่าถ้ากล้องเนี่ยราคามันจะตกตกลงแต่ว่าตัวเลนส์เนี่ยมันมีโอกาสที่จะราคาสูงขึ้นทะลุฟ้าขึ้นไปก็ได้เพราะว่าเวลาที่เขาเลิกผลิตแล้วเนี่ยไลกาเขาก็จะเป็นของที่หายากแล้วคนก็จะวิ่งหากันนะครับ อันนี้ก็คือเป็นคุณสมบัติรูปสมบัติอย่างหนึ่งที่ บรรดาผู้ผลิตสร้างเขาเรียกว่าสร้าง value หรือคุณค่าของมันไว้นะครับ เครื่องเสียง ก็เช่นเดียวกันนะครับบางท่านเนี่ยอาจจะต้องตัดสินใจว่าถ้าในงบ สามหมื่น ด้วยกันเนี่ย ถ้า เล่นแล้วเนี่ย อีกข้อคิดหนึ่งนะเล่นแล้วเนี่ยไปเลือกเครื่องที่มันเป็นมือสองจะดีกว่ามือหนึ่งไหมเพราะว่ามือสองเนี่ยราคามันตกลงมาพอสมควรแล้วเราก็ได้ของที่ดีนั่นก็ขึ้นอยู่กับว่าสภาพของเครื่องที่ท่านจะไปซื้อเนี่ยมันก็ต้องดูนะครับว่าว่ามันยังโอเคไหมมีการซ่อมมาไหมเล่นมาแล้วเอ่อเอ่อเสียหายหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับก็ก็ก็ต้องดูกันหรือว่าจำนวนปียุคช่วงยุคของเครื่องเหล่านั้นเนี่ยเขาผลิตมาแล้วเนี่ยอยู่ในช่วงยุคไหนบางคนไปเล่นช่วงยุคทองยุคทองที่ผมพูดคือช่วงที่เป็นยุคซีดีช่วงปีแปดสิบเนี่ย Integrated Amp หรือ Amplify ในช่วงนั้นน่ะมันมีสิ่งที่น่ากลัวอยู่อย่างก็คือว่าเริ่มมีการใช้ชิป ไอ ซี นะฮะเริ่มมีการใช้อุปกรณ์บางอย่างซึ่งเข้าไปควบคุมทางด้านระบบเสียงหรือภาคขยาย พอเวลาที่เรา ซื้อมาแล้วเกิดเสียหายเนี่ยมันซ่อมไม่ได้ก็เพราะว่าอุปกรณ์และอะไรไม่มีอย่างนี้เป็นต้นเพราะนั้นเพราะนั้นเนี่ย เวลาที่เราชั่งใจจะซื้อนอกจากเรื่องของงบประมาณนอกจากเรื่องของเครื่องที่เปรียบเทียบกันในเรื่องคุณสมบัตินอกจากเรื่องที่จะนำไปขับลำโพงอะไรที่อยู่ในบ้านเราแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราต้องคิดก็คือว่า ถ้าเราจะต้องไปซื้อเครื่องมือสองเพราะต้องการได้เสียงที่ดีกว่าเครื่องมือหนึ่งเนี่ยมันก็ต้องมาคำนวณกันว่ามันคุ้มไหมที่เราจะซื้อ คุณภาพของเครื่องเหล่านั้นดีจริงหรือเปล่านะครับและมือสองเนี่ยเราก็ต้องยอมรับนะครับพ่อค้ามือสองที่เขาค้าเนี่ย เขาก็มีต้นทุนของเขาเพราะนั้นโอกาสที่เราซื้อไปแล้วเนี่ยจะมา turn เนี่ยมันก็ต้องถูกกดราคาลงไปอีกแต่ว่ามือสองมันอาจจะมีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือว่าราคามันมันเตี้ยในระดับหนึ่งแล้วพอเวลาที่เราไปเปลี่ยนมือเนี่ย มันถูกกดลงมาน้อยกว่าเครื่องเสียงมือหนึ่งอันนี้เป็นสัดส่วนเป็นธรรมดาเพียงแต่ผมกลัวว่า เราไม่เข้าใจ basic ของการเล่นมือสองก็จะทำให้เราเสียเปรียบมาก การเล่นมือสองผมให้ข้อคิดง่ายๆก็คือเวลาที่ท่านจะซื้อเนี่ย ก็คือดูว่า มันเป็นเครื่องหลอดหรือทรานซิสเตอร์หรือ solid state ถ้าเป็นเครื่องหลอดเนี่ยมันจะปลอดภัยกว่าเพราะเรามีโอกาสที่จะซ่อมแซมง่ายกว่าอันนี้แน่นอนเครื่องหลอดซ่อมง่ายกว่าเครื่องทรานซิสเตอร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ข้อที่สองก็คือว่าเครื่องเหล่านั้นอยู่ในยุคไหนถ้าอยู่ในยุคปีแปดสิบประมาณช่วงนี้เจ็ดเก้า แปดสิบ แปดเอ็ด แปดสอง แปดสาม แปดสี่ แปดห้าช่วงนี้ต้องระวังในเรื่องของ อุปกรณ์บางชิ้นที่เขาจะไม่ทำอีกแล้วนะครับตรงนั้นอันตรายสำหรับเรานะฮะเราก็ซื้อมาแล้วเสียแล้วซ่อมไม่ได้เพราะว่าอิเล็กทรอนิกส์มันไม่แน่เนี่ย เหมือนเด็กแรกเกิดก็ตายได้ใช่ไหมฮะเกิดมาวันเดียวบางทีอ่ะ นอนนอนอยู่สำลักเสียชีวิตไปแล้ว บางคนแก่ป่วยกระสอบกระแสะ อยู่เกือบร้อยปี <laughs> นะมันก็ไม่เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมก็ต้องก็ต้องตระหนักว่าอิเล็กทรอนิกส์มันไม่มีความแน่นอนนะเพราะฉะนั้นเราต้องช่างต้องคิดอะไรหลายอย่างข้อคิดควรคำนึงที่ผมพูดในวันนี้ผมว่ามันมันจะ เป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ชมตรงที่ว่าเรารู้จักตัวเราเรารู้จักว่าเราจะเล่นอะไรแล้วเรารู้ว่าความคุ้มค่ามันแค่ไหนเราจะไปใช้กับอะไรห้องขนาดไหนการฟังเพลงและสไตล์ของเราเป็นอย่างไรนะครับอันนี้สำคัญมากบางคนบอกฟัง classical ฟัง classical เนี่ยโดยส่วนใหญ่ถ้าคนฟัง classical เนี่ยผมต้องเรียนว่าถ้าชุดคุณเล็กนักเนี่ย ฟัง classical จะไม่ไม่ไม่เต็มอิ่มเพราะว่าดนตรี วงคลาสสิกทั้งหลายเนี่ยหกเจ็ดสิบชิ้นเนี่ยเวลาบรรเลงออกมาอย่างเช่นเราใช้แผ่นของเทลาร์ก ผมยกตัวอย่างง่ายๆคือเราอัพหนึ่ง สองนะครับหรือว่าพวกสตราเพลงของสตราเนี่ยนะครับที่บันทึกในในนามดิจิตอลของทางเทลาร์กเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีตรงที่ว่า เขาสามารถเก็บรายละเอียดได้เยอะมากแต่ว่าเครื่องเราจะไปได้ถึงไหม นะเพราะฉะนั้นคนเล่น classical เนี่ย ถ้า ใช้ชุดเล็กนักนะครับมันก็อาจจะไปไม่ถึงฝั่งฝันเท่าไหร่นะฮะก็อาจจะได้ในระดับหนึ่งฟังแล้วรู้สึกว่า เวทีเสียงที่มันควรจะกว้างมันอาจจะหุบลงมาอาจจะเล็กลงมาสัดส่วนมันมันโอเคหรือเปล่าเนี่ยเราก็ต้องคิดด้วยเพราะฉะนั้นเรื่องของสไตล์มันก็จะไปเกี่ยวกับการใช้งบประมาณด้วยเหมือนกันท่านจะเห็นว่าเครื่องเสียงมันมีข้อผูกพันอยู่กับตัวเรากับตัวของเขากับกับดนตรีเนี่ยในสามสิ่งเหล่านี้มันจะผูกพันกันตลอดตัวเรามีงบประมาณแค่ไหนตัวเราต้องการเล่นอะไรต้องเราต้องฟังสไตล์อะไรนะครับแล้วก็ดนตรีที่เขาบันทึกมาเป็นอย่างไรตัวเครื่องที่จะส่งผ่านถ่ายทอดเป็นอย่างไรเนี่ยมันคิดกันเป็น step step นะฮะ แล้วถ้าสมมุติว่าเราฟังแบบ basic แบบพักผ่อนโดยทั่วไปเนี่ยสักวันหนึ่งเถิดท่านผู้ชมเชื่อผมนะว่าท่านจะต้องก้าวไปถึงเป็น audiophile จนได้อะนะเพราะอะไรเพราะว่า พอฟังไปเนี่ยหูเราพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะครับ คือจากที่เราไม่ได้ใส่ใจรายละเอียดมากนักฟังพอได้ฟังพอมีความสุขเนี่ยหลายคนที่เริ่มต้นอย่างนี้พอถึงเวลาจริงๆเนี่ย step มันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆพอได้ยินของคนอื่นเขามีรายละเอียดมากกว่าเราหรือเราเราตระหนักของเราเองในชุดของเราเอ๊ะทำไมชิ้นดนตรีนี้ไม่ออกนี่นี่นั่นนะครับโดยเฉพาะบางแผ่นที่ผลิตมาจากต่างประเทศเนี่ยบางแผ่นที่เป็น audiophile จริงเขาจะระบุเลยเขาวางดนตรี sound map ของเขาอยู่ตรงไหนบ้างพอเราไม่ได้อย่างนั้นแล้วเราก็จะต้องคิดว่าเอ๊ะทำไมของเรามันไม่ได้ล่ะนะฮะทำไมเราฟังแล้วมันดนตรีมันห้วนจังมันจำนวนชิ้นยี่สิบชิ้นเราฟังได้แค่แปดชิ้นสิบชิ้นแค่นั้นเองเนี่ยไม่ชิ้นที่เหลือๆมันหายไปไหนหมดหรือว่านักดนตรีมาไม่ครบวงอะไรเงี้ยนะอันนี้คือหลักสังเกตที่ว่าเราก็จะต้องเรียนรู้อยู่เสมอนะครับว่า system เครื่องเสียงที่มีระดับต่างๆเนี่ยมันก็เหมาะกับการที่จะเล่นเพลงในระดับที่แตกต่างกันไปด้วยนะครับอันนี้ก็ก็เป็นข้อเตือนใจท่านผู้ชมนะครับว่าเวลาเราเล่นเครื่องเสียงเนี่ยมันน้อยคนที่จะไม่มุ่งไปสู่ audiophile แม้ท่านจะบอกว่าท่านเป็น music lover ฟังเพลงเพลินๆวิทยุกระเป๋าหิ้วก็ได้ mini compo ท่านก็ฟังเพราะแล้วเนี่ยแต่เชื่อเถอะว่าพอเราฟังจริงๆอ่ะถึงจุดหนึ่งท่านก็คงอยากได้รายละเอียดมากกว่านั้นอยากจะเดินไปมากกว่านั้นเพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นกิเลสอ่อนๆอย่างหนึ่งที่มันหลอกล่อเราอยู่ได้ตลอดเวลาที่เราจะต้องเดินไปสู่ทางนั้นเพราะนั้น เวลาที่เราเดินทางเนี่ยถ้าเราอยู่ในทะเลไฮไฟอย่างที่ผมพูดบ่อยๆมันมหาศาลมากคือมันมีเครื่องเสียงให้เราเลือกเยอะเนี่ย ค่อยๆเดินแล้วอย่างระมัดระวังและจับทางแล้วค่อยๆเดินทางไปนะครับจากชุด Mid End ไปสู่ High End จาก High End ไปสู่ Super High End เนี่ยนะครับต่อให้ท่านมีเงินเยอะนะครับการเล่นใน step แต่ละ step เนี่ย จะได้เรียนรู้ไปด้วยแต่บางคนอาจจะโชคดีตรงว่าเล่น step ใหญ่ไปเลยนะครับแล้วก็ไปปรับปรุงเอาอาจจะไปเสริม อุปกรณ์อื่นๆทำให้เครื่องเสียงของท่านเนี่ย มันสามารถที่ให้เสียงดีมากขึ้นได้นะครับ หลายท่านก็อาจจะไม่เข้าใจคนเล่นในระดับ super high-end นะว่าเขาเล่นอะไรกันทำไมถึงต้องเอาอุปกรณ์นู้นมารองอุปกรณ์นี้มาทับนะฮะทำไมจะต้องไปเสริม นู่นนี่นั่นมากมายท่านอย่าลืมนะครับว่าถ้าท่านฟังไปถึงจุดหนึ่งตรงนั้นน่ะถ้าเรามองในแง่ลบเราก็จะมองว่าพวกนี้เขาเล่นอวดร่ำอวดรวยหรือเปล่าจริงๆไม่ใช่ถ้าคุณลงไปสัมผัสจริงๆคุณจะเห็นว่าถ้าคุณไปถึงจุดนั้นจริงๆคุณก็จะเป็นแบบเขาแหละก็คือ พอ audiophile จ๋าขึ้นไปจนถึงจุดบนสุดเนี่ยอย่าลืมว่าเครื่องเสียง high-end ทุกแบรนด์ทุกยี่ห้อที่ผลิตขึ้นมาเนี่ย มันจะมี การหลบพ้นจาก noise หรือสัญญาณรบกวนเนี่ยได้มากขึ้นพอมากขึ้นท่านได้ยินรายละเอียดมากขึ้นความอ่อนไหวของเครื่องเหล่านั้นก็จะมากขึ้นเช่นเดียวกันไม่ว่าคุณจะปรับคุณจะขยับแม้กระทั่งตั้งผิดที่เนี่ยนะเสียงยังต่างกันเลยนะครับแอมบางตัวเนี่ย วางบนชั้นวางสูงๆกับวางเตี้ยๆเนี่ยนะฮะ บางทีเสียงมันออกมาแปลกต่างกันก็มี อันนี้ไม่ใช่ว่าหูหาเรื่องแล้วเป็นวูดูหรืออะไรไม่ใช่นะครับ คือคือสภาพภายในบ้านของเราเนี่ยระบบกราวระบบแม่เหล็กไฟฟ้าที่ที่ที่มีอยู่ในระบบไฟอะไรต่างๆเนี่ยมันก็เข้าไปกวนได้หมดแล้วกวนเนี่ยเวลากวนเครื่องระดับ mid end เอ่อแล้วหรือระดับเริ่มต้นทั่วไปเนี่ยเรามักจะได้ยินน้อยกว่า นะฮะเพราะว่าเครื่องเสียงเราไม่ได้ มีสเกลที่ใหญ่แล้วก็ มีรายละเอียดที่เยอะหรือว่า เราเครื่องเสียงของเราเนี่ยมันมันไม่ได้อ่อนไหวมากเหมือนเครื่อง super high-end หรือ high-end เพราะนั้นเนี่ยคนเล่น high-end เขาจึงไปแล้วไปมันหยุดยากก็คือไปแค่ถึงจุดหนึ่งที่ที่จะต้องปรับอยู่เรื่อยๆเพราะฉะนั้นคนคนเราต้องมองกระบวนการและต้องเข้าใจคนอื่นด้วยนะครับว่าเราเล่นในแบบของเราเราเล่นในแบบของเขาเนี่ยนะฮะ เราอย่าไปเที่ยวบอกว่าเอ้ยเขาเล่นแบบนี้ผิด นะฮะเราเล่นแบบนี้ถูกนะฮะ เรามีงบน้อยเราก็ว่าคนที่งบเขา สูงสูงว่าพวกนี้เล่นไม่เป็นเสียเงินเลอะเทอะอะไรเงี้ยหรือบางคนเล่นไปจนสูงสุดแล้วมองคนที่เล่นอยู่ในระดับกลางๆว่าพวกนี้ มือไม่ถึงอะไรเงี้ยคือคือวิถีแบบนี้ผมไม่อยากให้พูดถึงเพราะอะไรเพราะว่าแต่ละคน มีปัจจัย มี แนวคิดมีความต้องการที่แตกต่างกันไปอย่างที่ผมบอกว่ามันจะมีทั้งคนที่เริ่มต้นเล่นแล้วเขาพอใจของเขาอยู่แค่นั้นห้องมีอยู่แค่นี้คุณจะเอาเครื่องเสียง ประเภท super high-end ไปลงเนี่ยให้มันอัดเข้าไปเต็มห้องเนี่ยมันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรสำหรับเขานะฮะเขาฟังแค่นั้นอ่ะ หรือบางคนฟังแค่ light music วันๆเนี่ยต้องการฟังเพลงแค่นั้นเองไม่ได้ต้องการให้มันมากไปกว่านั้นไม่ได้ซีเรียสกับมันมากนักนะครับ ก็เป็น audiophile เหมือนกันแต่อยู่ในระดับหนึ่งไม่ได้ก้าวขึ้นไปจนถึง high-end super high-end เนี่ย เราจะไปตำหนิว่าเขาทำไมไม่กล้าลงทุนนู่นนี่นั่นมันก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าแต่ละคนเนี่ย เขาเรียกว่า ตัวเองอย่างที่ผมบอกตัวเองเครื่องเสียงและดนตรีที่เขาฟังเนี่ยมันมันไม่ได้เหมือนกันหมดทุกคนเพราะนั้นเวลาที่เราจะเล่นเครื่องเสียงเนี่ยสิ่งแรกที่เราต้องเรียนรู้อยู่เสมอก็คือตัวของเรานะครับว่าเราชอบไม่ชอบอะไรอะไรเป็นสิ่งที่ เราพอใจที่สุดนะครับนะอันนี้อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากเพราะนั้นเนี่ยท่านผู้ชมต้องอย่าลืมนะครับตัวเราเป็นที่ตั้งเครื่องเสียงเป็นเครื่องมือให้เราถ่ายทอดทุกอย่างออกไปแล้วที่สำคัญที่สุดคือคนทำเพลง นะสตูดิโอต่างๆที่ทำเพลงมาให้เราฟังเนี่ยถ้าท่านทำได้ควรศึกษาแผ่นของเขาด้วยเขาบันทึกมาแบบไหนบันทึกสดสดแล้วมีการแต่งเสียงหรือว่าบันทึกแบบ mix อย่างเดียวนะครับเพราะโดยส่วนใหญ่บนโลกใบนี้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาบันทึกแบบ mix รองลงไปก็คือคือ mix คือหมายความว่าอัดทีละชิ้นแล้วมา mix โดยฝีมือของ sound engineer นะครับคนไหนที่เก่งหน่อยก็ mix แล้วเสียงฟังดีหน่อยนะครับใกล้เคียงความจริง แต่ว่า sound engineer บางคนเนี่ย บันทึกออกมาแล้วเนี่ยอาจจะแปลกหูกับเราตรงที่ว่าเอ๊ะมัน มัน มันเป็นค่ายเพลงที่ฟังแล้วเสียงเจี๊ยวจ้าวมากอะไรเงี้ยมันก็มีนะครับอันนี้ก็คือความจริงที่เสนอมาที่ตัวเราเนี่ยเราจะใช้เครื่องเสียงเป็นทางผ่านให้เข้าไปถึงสู่จุดนั้นได้เราก็จะรู้เองว่าอะไรเป็นสิ่งที่ถูกต้องและไม่ถูกต้องนะครับ ผู้ชมครับ การสนทนาวันนี้ดูเหมือนไม่ได้มีหัวข้ออะไรที่ เป็นหลัก มากมาย แต่ว่าอยากจะมานั่งคุยแบบสบายๆบรรยากาศแบบนี้ให้ท่านเห็นว่าจริงๆแล้วเครื่องเสียงมันมีเรื่องให้คุยเยอะ แล้วก็มีความสุข มีความสนุก มีความเพลิดเพลินอยู่กับการเล่นนะฮะ จงอย่าลืมคำพูดของผมนะครับ เล่นเครื่องเสียงเนี่ยเอาเครื่องเสียงเป็นเครื่องมือ เอาดนตรีจากสตูดิโอเนี่ยมาเป็นมาเป็น หลักในการถ่ายทอดมาสู่การฟังของเรา เพราะฉะนั้นเครื่องมือต้องเป็นเครื่องมือที่เที่ยงตรงพอสมควรไม่ว่าจะเป็นระดับไหนเริ่มต้น Mid End High End Super High End เนี่ย จะไปถึงแค่ไหนก็ตามเนี่ยอย่าเลยเกินดนตรี อย่าเลยเกินเสียงดนตรีที่มันจะให้เราได้นะครับ เพราะว่าบางทีการปรุงเสียงมากไป การปรับมากไป การ คิดมากไปนะครับ ไป ทำบางสิ่งบางอย่างเข้ากับเครื่อง หรือบางคนชอบ modify เครื่องเนี่ย มันจะได้อย่างเสียอย่างแล้วในในที่สุดเนี่ย ท่านก็รู้สึกว่าท่านห่างไกลดนตรีไปทุกทีทุกที การเล่นเครื่องเสียงแล้วห่างไกลดนตรีเนี่ยไม่มีประโยชน์นะครับท่านผู้ชม ต้องให้เข้าใกล้ดนตรีถึงจะเป็น High Fidelity หรือจะเป็น Audiophile อย่างที่แท้จริงนะครับ